วันนี้อันไอ้ก็ ทีมงานนั้น ซาเล้งอินดี้ครับ มาแอ่วหาครัวลุงออวันนี้เนาะ วันนี้ทีมงานซาเล้งอินดี้ มาแอ่วหาครัวลุงออแล้วก็ มาทำเมนูให้ลุงออได้จิมวันนี้ เมนูอย่างครับนี่
นี่ถ้าจะฮ้องภาษาเหนือเฮาอะ คั่วกระดูกหมู
โอ้โห
มันจะผสมผสานหน้อยนึ่ง ไทยกับเมือง
เป๋นจะนั้น เดี๋ยวได้ ผ่อครับ ผ่อสีสันครับ โอ้ย อันนั้นเนาะ บ่ได้ตันหันสักกำ เอ้ย เซ็นเซอร์เว้ย เซ็นเซอร์เว้ย มันบ่ดี ต๋อนนั้นนะ ผ่อก่ะ แผนกอันเทก็นี่ได้เน่อ
เสิร์ฟ แผนกเสิร์ฟ
นี่ครับนี่
จ้างมาเสิร์ฟอย่า
เด็กเอ็นครับ เด็กเอ็น เด็กเอ็น
ครับ เชฟจากซาเล้งอินดี้ โอ้ นี่ อันนี้แหมเมนูนึ่งกะนี่
ครับ
เมนูนี่
โอ้ อันนี้
มันฮดครับ
โอ้ อันนี้กระดูกติดอันจิ๊นเนาะ
ครับ กระดูกติดจิ๊น
อันนั้นแต่กระดูกล้วนๆ
กระดูกติดจิ๊นกระเทียม
ใส่เข้าไป บ่ได้โฆษณาเน่อ ใส่อย่างนี้นะ แต่ใส่อย่างใดใส่เข้าไป ป๋าด ใส่หมดซองนั่นเนี่ย
มันหนัว มันหนัว
กะลีลากั๋น อัลลอฮ์ นั่น ใผจะจ๋ำไปเยียะ เนี่ย ได้ก็จ๋ำเอาเต๊อะเน่อ ผ่อเอาเต๊อะ นี่ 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 ผ่อเด้อ ผ่อเดี๋ยว นี่
โอ้ย นี่ของแท้ กะเพราเมืองบ้านเฮาเนี่ย
กะเพราเมือง
กะเพราบ้านเฮาเนี่ย
กะเพรา เปิ้นฮ้องกะเพราดำก็ กะเพราแร่
กะเพราแร่นะ
เออ กะเพราแร่นะ มีนี่ นี่
เอา นี่
นี่ เห็นดู
เม็ดมะเขือ
เออ ครบเลนกันเฮ้ยน้องเอ้ย เด้อ เดี๋ยวเน่อ กล้องมันจะไขสั่นๆ นะฮะ เดี๋ยวก่อน
ใส่สักหน่อยก่ะ
ก็ว่า
มือมันไขสั่นเนี่ย
เดี๋ยวก่อน เออ เป๋นอันจะนั้น พอแล้ว ครัวลุงออก็มี มีตู้เย็นเก่าๆ นี่ฮะ ตู้เย็นเก่านี่นะ หั่น
ก็นี่ใผไปจ๋ำไปเยียะได้เหรอเนี่ยเยียะตี้บ้านเลย
เด้อ เด้อ พอกับตู้เย็นเก่า เอาไปขายก็อัน 20-30 บาทนี่ เก็บไว้นี่ ตู้เย็นนี่
หมดก็บ่เข้า
ปะ เออ อยากส่งกลิ่นไปหาเธอเลยนี่นะ
เฮ้ย ใผหื้อคนผ่อได้กิ๋นเนี่ย ก็ได้กิ๋นเนี่ย
ใผหื้อได้กิ๋นเนาะ ระดับเชฟจาก เชฟเล็กครับ ซาเล้งอินดี้
จบข่าวแล้วครับ
เก๋ม
เอ้ยเนาะ
<laughs> เก๋มก็ว่า
จับ จับ จับ
เออ เออ โอ้ อร่อยครับ อร่อย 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 โอเค
เนื้อเน้นๆ เขาครับ
นี่ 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 ครับผม โอ้โห ดูในกระทะเลยครับ ครัวลุงออนี่
หอม หอมลุย หอมลุย
อีกก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก่อน ใส่ข่าหน่อยก่อน